ในวันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของนามิคาเสะมินาโตะโฮคาเงะรุ่นสี่ของโคโนฮะกันครับ กับบทบาทหลังจากการเสียชีวิตของเขา ตั้งแต่ตอนที่เก้าหางบุกโจมตีหมู่บ้านด้วยฝีมือของชายสวมหน้ากาก มินาโตะยอมแลกกับดวงวิญญาณของตัวเองด้วยคาถาสะกดปิดผนึกซากอสูรสำหรับแบ่งจักระครึ่งหนึ่งของคุรามะไว้ที่ตัวเอง และถูกจองจำไปพร้อมกับมัน แต่ก่อนที่กระบวนการผนึกจะเสร็จสิ้น มินาโตะไม่เพียงแค่ผนึกจักระครึ่งหยางของคุรามะไว้กับนารูโตะ เขายังได้ส่งถ่ายจักระบางส่วนของตัวเองลงไปในตัวนารูโตะด้วยเช่นกัน เพื่อหวังว่าสักวันเขาจะได้พบและช่วยเหลือลูกชายดูแลผนึกของเก้าหางจากภายในภายหลังต่อมาเราจะได้เห็นว่าวิชาสัมภเวสีคืนชีพของโอโรจิมารุพยายามนำมินาโตะกลับมาใช้งาน แต่มันก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากวิญญาณของมินาโตะไม่ตรงกับเงื่อนไขของวิชานั่นเอง หลายปีต่อมาด้วยความที่ผนึกสี่ลักษณ์ของนารูโตะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ บวกกับสถานการณ์บีบบังคับให้นารูโตะจำเป็นต้องคลายผนึกออก ในทันทีที่ผนึกถูกรบกวน เจตจำนงและจักระของมินาโตะที่ฝังไว้กับผนึกก็ปรากฏขึ้นผ่านจิตใต้สำนึกของนารูโตะและยับยั้งการคลายผนึกเอาไว้ได้ทันเวลาแม้มินาโตะจะเผยว่าความสุขของเขามันจะหมดลงไปทุกครั้งเมื่อได้เจอหน้าของเจ้าเก้าหาง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเพราะมันที่ทำให้เขาได้เจอกับลูกชายอีกครั้ง ทางด้านนารูโตะเมื่อรับรู้ว่าตัวตนของพ่อเขาคือนามิคาเสะมินาโตะหรือโฮคาเงะรุ่นสี่นารูโตะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนเก้าหางมันก็จะขู่จะสังหารมินาโตะตลอดการสนทนาทำให้มินาโตะพานารูโตะเปลี่ยนสถานที่ภายใต้จิตสำนึกเพื่อพูดคุยกันอย่างสะดวกมากขึ้น ทางด้านนารูโตะแม้จะดีใจเมื่อรู้ว่าพ่อของเขาเป็นใครสักที แต่อีกใจเขาก็โกรธมินาโตะอย่างมากเช่นกัน โดยการยัดเยียดเจ้าเก้าหางไว้ที่เขา จนถูกชาวบ้านต่างพากันเกลียดชังมาโดยตลอด ซึ่งมินาโตะเองก็เข้าใจสถานการณ์นี้เป็นอย่างดี เขาจึงได้กำชับต่อท่านรุ่นสามก่อนที่ตัวเองจะเสียชีวิต แต่มันดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร มินาโตะจึงแสดงความเชื่อใจต่อนารูโตะในฐานะลูกชายของโฮคาเงะรุ่นสี่ว่าสักวันนารูโตะจะต้องก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนี้ไปได้อย่างแน่นอน แต่อย่างไร เวลาการปรากฏตัวของมินาโตะนั้นมีอยู่อย่างจำกัด เขาจึงรีบสรุปบทสนทนาเกี่ยวกับเพน รวมถึงเหตุผลที่เพนต้องบุกถล่มโคโนฮะหรือสังหารอาจารย์จิริยะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของคำว่านินจา แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น นารูโตะก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะให้อภัยกับการกระทำของเพน หรือจะหาหนทางหยุดวัฏจักรแห่งความเกลียดชังนี้ลงได้หรือไม่ ส่วนมินาโตะก็โต้กลับทันทีว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เขาก็จะเชื่อมั่นและไว้ใจในตัวนารูโตะลูกชายของเขาอยู่ดี จากนั้นมินาโตะก็ทำการฟื้นฟูผนึกสี่ลักษณ์ของนารูโตะให้กลับมาแข็งแกร่งมากขึ้น ก่อนที่จิตใต้สำนึกของมินาโตะจะล่าถอยจากไป ภายหลังต่อมาจักระและจิตวิญญาณของมินาโตะก็ต้องหวนกลับมาปรากฏขึ้นผ่านจิตใต้สำนึกของนารูโตะอีกเช่นเดิม เมื่อนารูโตะเกือบสูญเสียการควบคุมและพยายามจะคลายผนึกสี่ลักษณ์การมาของมินาโตะไม่เพียงแค่จะช่วยให้ผนึกกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม คำพูดของเขายังช่วยกระตุ้นให้นารูโตะปลุกความฮึกเหิมและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองสำหรับหาหนทางในการเอาชนะความยากลำบากแบบที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จักระและจิตวิญญาณของมินาโตะจะปรากฏขึ้นภายใต้จิตสำนึกของนารูโตะอีกด้วย เหตุการณ์ต่อมาคราวนี้ไม่ใช่จิตใต้สำนึกและจักระของมินาโตะที่ปรากฏขึ้นแต่เป็นจิตวิญญาณของเขาทั้งหมดที่ได้รับการปลดปล่อยจากการถูกจองจำด้วยวิชาคลายคาถาปิดผนึกซากอสูรพร้อมกับถูกคืนชีพด้วยวิชาสัมภเวสีคืนชีพด้วยฝีมือของโอโรจิมารุซึ่งเกิดจากความต้องการอยากรู้ข้อมูลบางอย่างของอุจิวะซาสึเกะนั่นจึงทำให้ไม่เพียงแค่จิตวิญญาณของมินาโตะจะถูกปลดปล่อยเท่านั้นยังรวมไปถึงเซนจูฮาชิรามะโฮคาเงะรุ่นหนึ่งเซนจูโทบิรามะโฮคาเงะรุ่นสองและซารุโทบิฮิรุเซนโฮคาเงะรุ่นสามในระหว่างการสนทนามินาโตะยังสัมผัสได้อีกว่าอุซึมากินารุโตะลูกชายของเขาในตอนนี้สามารถควบคุมเก้าหางในตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเช่นกัน และเมื่อการสนทนาระหว่างโฮคาเงะกับทางฝั่งของโอโรจิมารุเสร็จสิ้นทั้งสองฝ่ายก็ตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าร่วมศึกสงครามนินจาครั้งที่สี่กับฝ่ายพันธมิตรนินจาเพื่อต่อกรกับฝ่ายแสงอุสาและอุจิวะมาดาระกับชายสวมหน้ากากด้วยความที่มินาโตะอยากพบเจอหน้าลูกชายของเขาอีกครั้ง